วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหนึ่งในกิจกรรมทางศาสนาที่น่าทึ่งมากๆในประเทศไทยกันนะครับ นี่คือการจาริกแสวงบุญที่เรียกว่าธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่แค่การเดินธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเส้นทางที่เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาและดอกไม้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีพระภิกษุสงฆ์เป็นพันๆรูปเลยกำลังเดินเป็นทิวแถวอย่างสงบ บนเส้นทางที่ปูลาดไปด้วยกลีบดอกไม้นับล้านล้านกลีบ ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากไหนรู้ไหมครับ ก็มาจากแรงศรัทธาของผู้คนที่มารอต้อนรับอยู่สองข้างทางนั่นเอง ใช่แล้วครับ กิจกรรมนี้เขาเรียกกันว่าธุดงค์ธรรมชัย มีพระภิกษุเข้าร่วมกว่าพันรูป เดินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรเลยนะครับ เพื่อบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ แล้วก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนั่นเองครับ แต่รู้ไหมครับว่า ประเพณีที่ดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้จริง ๆ แล้วเพิ่งจะเริ่มต้นมาได้ไม่นานนี่เองนะ แล้วที่มาก็คือโอ้โห น่าสนใจมากครับ เพราะมันเริ่มต้นมาจากวิกฤตการณ์ครั้งสำคัญของประเทศเราเลย เรื่องมันเริ่มมาจากตอนมหาอุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปีพศ 2554 ครับ ตอนนั้นโครงการธุดงค์ธรรมชัยก็เลยเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลย เพื่อเดินไปให้ขวัญให้กำลังใจกับชุมชนต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบ แล้วจากจุดนั้นเองก็พัฒนาจนกลายมาเป็นกิจกรรมประจำปีที่ทรงพลังอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้แหละครับ และวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็มีหลายอย่างมากๆเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องจิตวิญญาณอย่างเดียว แต่มันยังเป็นการฝึกฝนพระภิกษุรุ่นใหม่ๆ ไปในตัวด้วย แล้วยังเปิดโอกาสให้สาธุชนได้มาสร้างบุญร่วมกัน แถมยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนที่ท่านเดินผ่านอีกต่างหาก เรียกว่าได้ประโยชน์หลายต่อเลยครับ เอาล่ะครับ แล้วในฝั่งของสาธุชนที่ไปรอต้อนรับล่ะ เขาทำอะไรกัน จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญของการมีส่วนร่วมของพวกเขาเนี่ยสรุปได้เป็น 3 ขั้นตอนง่าย ๆ แต่ง่าย ๆ แบบนี้ความหมายลึกซึ้งมากครับ นั่นก็คือหลักการที่เรียกว่าปลูก-ปลิด-โปรยครับ ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่แต่ละขั้นตอนนี่มีความหมายซ่อนอยู่ ขั้นตอนแรกปลูกก็เหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งบุญในใจเรา ปลิดก็คือการเตรียมกลีบดอกไม้ด้วยความตั้งใจ และสุดท้ายโปรย ก็คือการถวายเป็นพุทธบูชาด้วยความเลื่อมใสศรัทธาสูงสุดนั่นเอง ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวดอกไม้เลยครับ แต่อยู่ที่ใจของคนที่กำลังถวายดอกไม้นั่นต่างหาก ทีนี้มันมีปรัชญาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับ เขาใช้ดอกไม้เนี่ยมาเปรียบเทียบกับชีวิตของคนเรา ซึ่งมันทรงพลังมากๆเลยนะ คือดอกไม้เนี่ยถ้าปล่อยไว้เฉยๆ มันก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาใช่ไหมครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าใช้ไปวันๆ มันก็หมดไป แก่ลงทุกวัน แต่คำสอนนี้บอกเราว่า แทนที่จะปล่อยให้ชีวิตมันร่วงโรยไปเปล่าๆ การทำความดีด้วยความตั้งใจ มันสามารถเปลี่ยนชีวิตที่ดูเหมือนจะสั้นและไม่แน่นอนของเราเนี่ยให้มีคุณค่า เป็นคุณค่าเชิงบวก ที่จะคงอยู่ตลอดไปได้เลยครับ แล้วจะทำยังไงล่ะคำตอบก็คือ ต้องทำด้วยใจใสครับ ใจใสในที่นี้ก็คือ จิตใจที่มันบริสุทธิ์ สว่าง สงบ แล้วก็มีความสุขเบิกบาน นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้การกระทำของเรามันส่งพลัง ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับคำสอนที่ว่าใจหยุดพุทธะเกิดนั่นเองครับ โอ้โห นี่คือเป้าหมายสูงสุดเลยนะ คือเมื่อไหร่ที่ใจเราหยุดนิ่ง สงบ นั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงความเข้าใจที่แท้จริง ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเราไม่ได้ไปร่วมงานด้วยตัวเองล่ะ จะทำบุญแบบนี้ได้ไหม จะมีส่วนร่วมบนเส้นทางแห่งบุญนี้ได้ยังไง แน่นอนครับว่าได้ ในหลักคำสอนเนี่ยท่านบอกไว้ชัดเจนเลยว่ามันมีหลายวิธีมากๆ ที่เราจะสามารถเชื่อมต่อกับกระแสทานแห่งพลังงานดีๆ แบบนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่งานเสมอไปครับ อย่างแรกเลยก็คือการลงมือทำโดยตรง ไปปลูกไปปลิด ไปโปรยดอกไม้ที่ตัวเอง วิธีที่ 2 คือการอนุโมทนาบุญครับ แค่เราเห็นคนอื่นทำดี ไม่ว่าจะเห็นกับตาหรือเห็นผ่านออนไลน์ แล้วเรารู้สึกยินดีไปกับเขาด้วยใจจริง แค่นี้เราก็ได้บุญแล้วนะ และวิธีสุดท้าย แม้แต่การรอคอยพระท่าน ถ้าเรารอด้วยใจที่สงบและมีสติ การรอนั้นก็กลายเป็นบุญได้เหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่อยากจะฝากไว้คือประโยคนี้เลยครับ บุญนี่แหละคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา การทำดีด้วยความตั้งใจเนี่ยมันคือการสร้างรากฐานที่มั่นคง ให้กับชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันและอนาคตเลยครับ เห็นไหมครับว่า ไม่ว่าจะผ่านดอกไม้สักกลีบ ผ่านความคิด หรือแค่ความรู้สึกยินดี เส้นทางแห่งบุญเนี่ยมันเปิดกว้างสำหรับทุกคนเสมอครับ ขอแค่เรามีใจที่ใสสะอาดและตั้งมั่น นั่นแหละคือทางมาแห่งบุญที่แท้จริง